มาให้อาหารป่าไผ่นะคะเพื่อนๆทาเบิงเด้อประจาที่ให้ทาเบิงทาเบิง นี่มาแล้วมาแล้วเห็นบอกเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ค่อยไปเบิ่งใกล้ๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เพื่อนๆใหญ่แล้วใหญ่แล้วแต่ก็จะบ่อยากเห็นปานใดเนาะ นี่ใหญ่แล้วนะคะ ใหญ่แล้วโตแล้วโตแล้วโตแล้วนั่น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  แบบใหญ่เลยด้วยค่ะปลาไผ่นะแบบใหญ่เลยนะคะ นี่ รอบๆป่าไผ่นะคะ เพื่อนๆค่ะเดนี่ ฝนตกมากก็เขียวสะอุ่มพุ่มสวัยนะคะ เพื่อนๆฝนตกมาเขียวๆงามๆเลยนะคะ มาเบิ่งกัน อืม ใหญ่มากเลยนี่อาปักสวอเซเว นี่เพื่อนๆแบบใหญ่เลยเด้นี่ ใหญ่มากกว่าบ่อข้างในนะคะ อันนี้บ่อปลาไผ่ด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ บ่อข้างในก็สิไล่เลี่ยกันเลยได้บานนี่ค่ะ อืม เพราะว่าเพิ่นออกไปข้างนอกเบิ่แล้วเพิ่นใหญ่แล้วเนาะค่ะเพื่อนๆเพิ่นออกไปข้างนอกเบิ่แล้วนี่นี่ นี่ นี่ อาปากสวอสวอโอ้ปลาดุกตัวบักใหญ่เลย ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะเพื่อนๆนี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ให้เจาะเบิ่งปลาดุกเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นมาหน้าหน้าว้าว ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกไซส์ใหญ่เลยนะคะ โพนโพนโพนฮะปลาดุกคือขี้ยานแท้ ตัวบักใหญ่ น่าน่าเพื่อนๆ ปลาดุกแบบไซส์ใหญ่ๆเลย นี่ นี่นะคะเพื่อนๆนี่นี่ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ อ่าไปเที่ยว มาได้อจ้ะเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อมาเยี่ยมชมบรรยากาศ มาเยี่ยมชมธรรมชาติ มาเยี่ยมชมบรรยากาศดีๆมาเยี่ยมชมมาเด้อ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  มาเด้อจ้าบรรยากาศดีๆบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ บรรยากาศในป่ากระชายดงกระชายนะคะนี่ บรรยากาศดีๆบรรยากาศดีๆบรรยากาศดีๆค่ะ อืม หอมมาก บรรยากาศดีๆ บรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศฟินฟิน ฟินเวอร์ ฟินเวอร์ บรรยากาศดีๆ บรรยากาศฟินฟิน ในป่ากระชาย ป่าไผ่เลี้ยงน้อง ว้าว นกหยังพี่น้อง เสียงฮ้องคือสิงามแท้นกนะ ว้าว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  นั่น มีเสียงนกเขา เก็บเกี่ยวมาฝากนะคะ เก็บเกี่ยวมาฝากความประทับใจมาฝากถึงพี่ถึงน้อง มาต้อนพี่ต้อนน้อง ป่าไผ่เลี้ยงน้องนะคะเพื่อนๆ ป่าไผ่เลี้ยงน้อง ป่ากระชายนะคะ ป่าไผ่เลี้ยงน้อง ป่ากระชายดงกระชายนะคะเพื่อนๆ ป่าไผ่เลี้ยงน้อง ดงกระชายนะคะเพื่อนๆ ป่าไผ่เลี้ยงน้อง ดงกระชายนะคะเพื่อนๆ กระชายกระชาย แม่นเบิดค่ะเขียวๆนะ แม่นเบิดเลยค่ะ เป็นกระชายที่เพิ่นหัวต่อหัว หล่นไว้มานานแล้วนะคะเพื่อนๆร่วงไว้มานานแล้วค่ะนะ เออ ร่วงไว้มานานแล้วนะเพื่อนๆหน่อไม้กับอลังการงานสร้างโผล่เต็มหนึ่งค่ะ เต็มหนึ่งเป็น หน่อเป็นหน่ออยู่นี่ กระชายนะคะ กระชายกับหน่อไม้อยู่พร้อมกันเลยค่ะ กระชายกับหน่อไม้อยู่พร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆ กระชาย กระชายกับหน่อไม้นะคะ พร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่เด้อค่ะนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ นี่เด้อบรรยากาศนะคะเพื่อนๆบรรยากาศเสียงนกหนูปูปีกนะคะ บรรยากาศเสียงนกหนูปูปีกบรรยากาศดีๆที่ป้าจ๋าพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมนะคะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมให้กำลังใจนะคะบรรยากาศนะคะบรรยากาศค่ะเพื่อนๆบรรยากาศ มา ว้าว นกหยังเพื่อนๆนกหยัง นกหยังเพื่อนๆ
Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like you. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime.
Real love, I'm feeling real love. In your arms I know I feel like home, and I'll never be alone. There's a beautiful day outside, if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. Because you're everything to me. I'm finally feeling free. All of what I dreamt, and now I find it next to me. I come to understand, this is what I want to share. And that's what happens when we fall in love. 'Cause this is real love, I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms I know I feel like home, and I'll never be alone. If you're ever feeling blue and you think there's nothing you can do, call me, I'll be there for you. There's a beautiful day outside, if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. 'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise, my soul now feels alive. And now I know the thrill to feel. Now I know the thrill.